สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาแยกตัวประกอบของพหุนามที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนมาดูกันค่ะ ว่าการแยกตัวประกอบอะค่ะมันมีหลายวิธีใช่ไหมคะ อาจจะเป็นการแยกสองวงเล็บนะคะ แต่ในวิธีนี้ที่จะสอนก็คือการแยกโดยใช้กำลังสองสมบูรณ์ค่ะ สังเกตว่าตัวนี้ค่ะสามารถแยกตัวประกอบ2วงเล็บอะค่ะได้เป็น x บวก1แล้วก็ x บวก1นะคะ ซึ่งมันเป็นตัวที่ซ้ำกันนะคะ ก็เลยได้เป็น x บวก1ทั้งหมดกำลังสองนะคะ นี่ก็คือกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ x กำลังสองลบ 4x บวก4นะคะ แล้วก็แยก2วงเล็บอะค่ะ ออกมาได้เป็น x ลบ2กับ x ลบ2นะคะ ก็เลยกลายเป็น x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ก็เป็นเหมือนกัน2วงเล็บนะคะ ก็ยุบเป็นกำลังสองได้นะคะพหุนามดีกรี2ข้างต้นนะคะ แยกตัวประกอบแล้วค่ะ ได้ตัวประกอบเป็นพหุนามดีกรี1ที่ซ้ำกันนะคะ เหมือนกัน2ตัวเลยนะคะ เขาเรียกพหุนามดีกรี2ลักษณะนี้ค่ะ เรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์นะคะ ที่กล่าวไปแล้วนะคะ เราก็มาดูสูตรกำลังสองสมบูรณ์กันเลยค่ะ ในที่นี้นะคะ ขอใช้เป็นหน้ากับหลังแทนนะคะ หน้าก็คือตัวหน้าหลังก็คือตัวหลังนะคะ สูตรแรกก็คือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ สูตรต่อไปค่ะ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ นี่ก็คือเป็นสูตรของกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ถ้าตรงนี้เป็นลบค่ะ พจน์กลางก็จะเป็นลบ ถ้าตรงนี้เป็นบวกพจน์กลางก็จะเป็นบวกนะคะ สังเกตได้จากตรงนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ เราลองมาดูค่ะว่าจากสูตรตัวนี้ค่ะ เราสามารถแยกตัวประกอบได้ยังไงนะคะ ถ้าเราไม่ใช้วิธีการแยก factor เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ข้อที่1นะคะ x กำลังสองบวก 4x ลบ5เราจะจัดรูปให้เป็นหน้ากำลังสองนะคะ ก็เขียนสูตรไว้ก่อนก็ได้ค่ะ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ หน้าคือ x ใช่ไหมคะ หน้ากำลังสองบวก2หน้า 2x ค่ะ พจน์กลางมี4ใช่ไหม 4x นะคะ เอาไปแล้ว 2x พจน์หลังค่ะ ก็ต้องเหลือแค่2นะคะ คือเอาไปหารนะคะ ก็จะเหลือแค่2แล้วก็บวกหลังค่ะ หลังก็คือตัวที่เราหาได้ค่ะ ก็คือ2กำลังสองนะคะ นี่คือได้มาเป็นรูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เราต้องทำการลบออกค่ะ คือลบตัวที่เราบวกเข้าค่ะนะคะ อยู่ดีเราไปบวก2กำลังสองแล้วเราก็ลบออกนะคะ แล้วเราก็ใส่ลบ5ค่ะ ไว้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่ให้มันเท่ากันนะคะ ทั้งสมการ เราจะได้จัดรูปให้มันถูกต้อง ทีนี้ค่ะ เรายุบค่ะ ยุบตัวนี้ค่ะ ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์จากสูตรใช่ไหมคะ ก็คือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันคือสูตรหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองทีนี้เราก็มายุบค่ะเป็น x บวก2ทั้งหมดกำลังสอง นะคะ ทีนี้พอได้แล้วค่ะมาดูตัวหลังค่ะ2กำลังสองเป็น4ค่ะ แล้วก็ลบ5นะคะเราเลยได้เป็น x บวก2ทั้งหมดกำลังสอง ลบ9ค่ะ ทีนี้พออยู่ในรูปนี้ค่ะเราจะทำให้อยู่ในรูปกำลังสองนะคะก็คือ x บวก2ทั้งหมดกำลังสอง9ก็คือทำเป็น3กำลังสองนะคะพอเราทำด้านหลังเป็นกำลังสองเราก็จะมองภาพออกค่ะว่าตัวนี้ค่ะมันคือผลต่างกำลังสอง ที่เราเรียนผ่านมาใช่ไหมคะผลต่างกำลังสองค่ะสูตรมีอยู่ว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนะคะเราก็ต้องจำให้ได้นะคะสูตรนี้คนละอย่างกันกับกำลังสองสมบูรณ์นะคะเราก็แยกออกมาเลยค่ะเป็น x บวก2ลบ3ใช่ไหมคะหน้าลบหลัง ต่อมาเป็น x บวก2แล้วก็ บวก3นะคะก็คือหน้าบวกหลังนะคะแล้วก็คิดออกมาได้เป็น x ลบ1คูณกับ x บวก5นะคะนี่ก็คือคำตอบนะคะแต่เราก็ลองมาเช็คว่าเราทำถูกไหมโดยการใช้วิธีแยก factor นะคะ เราลองแยกค่ะ2วงเล็บนะคะ ในที่นี้ครูจะพาแยกว่าอะไรคูณกันได้ลบ5นะคะแล้วบวกกันได้4เนาะอะไรคูณกันได้ลบ5บ้างก็ลบ1กับ5 1กับลบ5เราลองดูซิคะว่าคู่ไหนที่มันบวกกันเราได้4อันนี้บวกกันค่ะได้4นะคะอันนี้บวกกันได้ลบ4แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นตัวที่บวกกันได้4ก็คือลบ1กับ5นะคะเราก็เลยแยกได้ว่า x ลบ1กับ x บวก5เห็นไหมคะสังเกตว่าในการแยก factor ค่ะกับการทำวิธีกำลังสองสมบูรณ์นะคะมีค่าเหมือนกันแล้วก็สามารถเอามาเช็คได้นะคะหรือว่าใครที่แยกตัวประกอบแล้วคิดไม่ออกเลยนะคะเราก็สามารถใช้วิธี กำลังสองสมบูรณ์ได้นะคะทีนี้ต่อไปค่ะเรามาดูข้อที่2ค่ะข้อนี้ ทำเหมือนเดิมค่ะ x กำลังสองลบ2หน้า หลังจะเหลือเท่าไหร่ทีนี้เราก็มาดูค่ะว่าเอาไปแล้ว 2x นะคะพจน์กลาง2หน้าใช่ไหมคะเอาไปหารค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่3นะคะแล้วก็บวก3กำลังสอง ต่อมาค่ะ เราบวกเข้าใช่ไหมคะเราก็ต้องลบออกค่ะลบ ที่เราบวกเข้าออกนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ค่ะ มาใส่เหมือนเดิม ก็คือบวก5นะคะ เรายุบตัวหน้าค่ะ เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง กำลังสองสมบูรณ์นะคะ เป็นลบเนาะ เพราะว่าตรงพจน์กลางเป็นลบนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นลบ คิดต่อค่ะ 3กำลังสองได้ลบ9 ลบ9บวก5ค่ะ เราเลยได้เป็น x ลบ3ทั้งหมดกำลังสอง ลบ4 ทำตัวหลังให้เป็นกำลังสองค่ะ x ลบ3ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ลบ2กำลังสอง แยกออกมาค่ะ ได้เป็น ผลต่างกำลังสองใช่ไหมคะ หน้าลบหลังนะคะ คูณกับหน้าบวกหลังนะคะ แล้วก็คิดออกมาค่ะ ได้เป็น x ลบ5คูณกับ x ลบ1นะคะ เราอาจจะเช็คโดยการแยกตัวประกอบอีกก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3ค่ะ ข้อนี้ หน้ากำลังสอง ลบ2หน้า พอลบ2หน้ามาดูตัวหลังจะเหลืออะไรนะคะ เอาไปหารค่ะ หมดเลย แสดงว่าเหลือ1นะคะ หลังเป็น1ค่ะ แล้วก็บวกหลังกำลังสอง ปิดวงเล็บค่ะ บวกเข้าปุ๊บ ลบออกค่ะ จำเทคนิคเอานะคะ บวกเข้าลบออกนะคะ จะได้เท่าเดิม แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ลบ5นะคะ เหมือนเดิม ใส่เข้าไป ต่อมาเราก็ยุบมาเป็น x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลบ1ลบ5ใช่ไหมคะ 1กำลังสองก็ได้1เนาะ ข้างหน้าเป็นลบก็เป็นลบ1นะคะ ก็เลยเป็น x ลบ1ทั้งหมดกำลังสอง ลบ6ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเราจะทำหลังให้เป็นกำลังสองยังไงนะคะ ก็คือว่าอะไรกำลังสองเราได้6นะคะ ซึ่งเป็น square root 6ค่ะ เพราะมีตัวเลขธรรมดาใช่ไหมคะ ที่คูณกัน2ตัวเราได้6เนาะ ก็คือ root 6นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ หน้าลบหลังนะคะ คูณกับหน้าบวกหลัง เราก็ได้ตัวนี้ออกมาค่ะ ซึ่งเราบวกลบ root ไม่ได้เนาะ เราก็ติดไว้แค่นี้นะคะ สำหรับข้อนี้ก็จะติด square root ไว้นะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ ข้อนี้ทำเหมือนเดิม หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังจะเหลือเท่าไหร่ เอาไปหารค่ะ เอา2หน้าไปหารเนี่ย เอา2หารนะคะ ก็เหลือ2ใช่ไหมคะ หลังกำลังสองบวกเข้าปุ๊บลบออกค่ะ ลบ2กำลังสองออกนะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือบวก1โอเค เรายุบค่ะ ได้เป็น x บวก2ทั้งหมดกำลังสอง 2กำลัง2เป็น4ข้างหน้าเป็นลบก็เป็นลบ4ใช่ไหมคะลบ4บวก1ได้เป็น x บวก2ทั้งหมดกำลัง2ลบ3นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะอะไรกำลัง2เราได้3ก็คือ square root 3ค่ะ นะคะ ได้เป็นหน้า ลบ หลังคูณกับหน้า บวกหลังข้อนี้ก็ติด square root ไว้เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆคิดไปนะคะ ข้อที่5ค่ะ step เดิมเลยหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังก็คือเอา2ไปหารพจน์กลางใช่ไหมคะ ก็เหลือ2นะคะก็เลยได้เป็น2แล้วก็บวกหลังกำลังสอง บวกเข้าปุ๊บลบออกค่ะ ลบออกแล้วก็เอาตัวนี้ค่ะมาใส่ ต่อท้ายเหมือนเดิมนะคะเพื่อให้มันเท่ากันต่อไป ยุบเป็น x บวก2ทั้งหมดกำลังสอง 2 2เป็น4เป็นลบ4กับลบ4ใช่ไหมคะเป็น x บวก2ทั้งหมดกำลังสองลบ8ถูกไหมคะอะไรกำลังสองเราได้8ก็คือ square root 8ถูกไหมคะอันหลังเราจะหาได้ square root 8ครูจะพาแยก square root 8ก็คือ2คูณ4ใช่ไหมคะแล้วก็2คูณ2ซึ่ง เกิดจาก2อยู่3ตัวการถอด root ก็คือเหมือนกัน2ตัวเนาะดึงออกมานอก square root นะคะเหลือเลข2ตัวหนึ่งที่ไม่มีคู่จับเข้าไปใส่ใน square root เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครูก็เลยได้ว่า x บวก2ทั้งหมดกำลังสองลบ2 square root 2ค่ะทั้งหมดกำลังสองถึงจะมีค่าเท่ากับ8นะคะเราก็ทำต่อค่ะ หน้า ลบหลัง คูณกับหน้า บวกหลังนะคะนี่ก็คือคำตอบนะคะข้อนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาคือการถอด square root นะคะ ถอด root 8ปกติเราเอา root 8เลยได้ไหมทั้งหมดกำลังสองก็ได้นะคะแต่ว่าทำให้มันถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่6ค่ะ ข้อนี้ x กำลังสอง นะคะลบนะคะเพราะพจน์กลางเป็นลบ2หน้าเอาไปแล้ว2ค่ะเอาไปหารปุ๊บทำให้เรารู้ว่าพจน์หลังคือ3นะคะ3บวก3กำลังสองบวกเข้าปุ๊บ ลบออกทันทีค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้ค่ะ มาเขียนต่อท้ายนะคะเรายุบได้เป็น x ลบ3ทั้งหมดกำลังสอง ลบ9บวก4ได้เป็น x ลบ3ทั้งหมดกำลังสอง นะคะแล้วก็ลบ5ทำตัวหลังให้เป็นกำลังสองค่ะ ก็คือ square root 5ใช่ไหมคะทั้งหมดกำลังสอง เพราะว่าอะไรกำลังสองเราได้5ไม่มีเนาะก็ใส่ root กำลังสองไปเลยนะคะได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง นะคะนี่ก็คือคำตอบค่ะ นี่ก็จบเรื่องการแยกตัวประกอบโดยใช้กำลังสองสมบูรณ์นะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการใช้แยกตัวประกอบนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ